ต่อนะครับข้าพุทธานุสติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจาสัมมโนสุขโตโลกวิทูนันตุตโลปุริสตมาสาติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติ สิบธรรมานุสติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอปัสสิโกปานะโกปัจจตังวิทิตาโบวิญญูอิติสิเวสังขานุสติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆมุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆยติตังจตาริปุริสายุคานิอัตตปุริสบุคลาอิสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกนันิโยอนุตตรัง บุญญาเขตังโลกาสาติ สิบสองสักกตวา สักกตวาพุทธ รัตนังอุสตังอุตมังวลังอิตังเทวานุสานังพุทธเตเชนะโสตินานาสันตุปัตตวาสพเพทุขาวุปสเมตุเตสักกตวาธรรมรัตนังอุสตังอุตมังวลังปริปาวุปสมนังธรรมเตเชนะโสตินานาสันตุปัตตวาสพเพปยาวุปสเมตุเตสักกตวาสังฆรัตนังอุสตังอุตมังวลังอาหุนายังปาหุนายังสังฆเตเชนะโสตินานาสันตุปัตตวาสพเพโรคาวุปสเมตุเต สิบสามพระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธสีตวามาลังสวรนังจตุสัจจสปังนังสังยีปิงสุนาราสปาตังกาลตโยพุทธังอัตวิสตินายกาสพเพปริตามายังมาตาคีเตมุนิสาลาสิเสปริโตมายังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปริโตมายังอุเรสปะคุณังกาลุอัตเยมิอนุโลโตสาลิปุโตจตาคีเนโกตัญโยปิติบาสมิงโมคังลาโนจาวามะเก ทักขิเนสาวนีมายังอาสุวรรณันทาราโลกัสโปจมานาโมมาสงวามาโสตะเกเกสันเตปิติวาสมิงเสยวะปะพังกาโดนิเสโนเสสัมปันโนโสปิโตเนบุงกาโวกุมารกัสโปเตโลเมสิกิตาวาทะโกโสเมยังวัตเนนิจังปฏิตาสิงกุณังกะโลบุโนกุลิมาโลจอุปดีนันทเสวลี เทระปัญจยีเมชาตานาราเตเตกามามาเสสาสิติมาเตราวิชิตังเสยสาวกายเตเสติมาเตสิตวันโตสิโนรัสสะชลันตาสิรเตเชนะอังคมังเคสุสันติตารัตนังบุลโตวังสิตากิเนเมตตาสุตังกังทัสกังปัจจโตอาศิวาเมียงคุลิมาละกังคตมุลปรินตังจางอายานาปิสตกังอากาเสสตนังอาสิเสสาปสันสิตา ชินานานาวุลสังยุตตาสปะปะกะละลังกตาวาตาปิตาติสัญญาตาปะอิยันจันตุปตาวาเสสามินายยันตุอนันตเตนะเตสัสสาวสโตเมสัจจิเตนะสัตตาสัมพุทธปัญชลิเสนาปะละ เสนาปัญชลมัจจาหิวิยตังมหิตาเลสตาปะเลนตุมังสเปเตมหาปุสสะสภา เหเจวะมันโตสุกโตสุโคจินานุภาเวนะสิตุปตโวธรรมานุภาเวนะสิลาสิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะสิตันตายาโยสัตตมานุภาวะปาลิโตจารามิสินาปัญชเลติ สิบสี่บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหสามามิเนมินาสาวุลนังคีเมกาลังอุเตตะโคลตะเสนะมาลังทานาติตามาวิธิยาสิตาวามุนินโตตันเตยสามุนุเตเสมังคลานิมาลันติเดกัมมบิยุนตุสาสาปลันติโมลัมปนาตวะกัมมตปตาตยังขันกันติสุตันตวิชยาสิตาวามุนินโตตันเตยสามุนุเต สยมังคลานินาลังคีเลียงกัจจวรังอเนียนบุตังตาวาคีจาคามสเนวสุตารุนันตังเมตังบุเสกวิชิยังเสตบามุเนโตตันเตยสามุนเตสยมังคลานิโอคีตาคัตกรรมติอันตาสุตารุนันตังทาวันติโยชนะปตังกุลิมาละวันตังอิปิปิสังกตามนุเสตวามุเนโตตันเตยสามุนเต สยมังคลานิกาตวานังคตมุตตลังอิวะปาปิเนยาจินจายันตัวตวัชนังสนกายมัสเสสันเตนะโสมาวิชิยสิตวามุเนโตตันเตยสามุนเต สยมังคลานิสัจจังวิหายมัติจักจักวาตกีตุงวาตาปิโตเปตามนังอเนียนพุตังปัญญาปฏิปัจจาริโสตปัจจาริโตสิตวามุเนโตตันเตยสามุนเต สยมังคลานินันโตปานังตปุตตกังวิปุนตังเมหิติปุเตนะเทระปุจเกนะตมาปยันโตอิโปปเตสวิชิยสิตวามุเนโตตันเตยสามุนเต สยมังคลานิตุขังอติตุปัจเจนะสุสาตันตังบามังวิสุทธิสนติบิ ทิปากาปิตานังยานาคเตนะวิชินาสิตวามุเนโตตันเตยสามุนเตเสยมังคลานิเอตาปิพุทธสยมังคลาคาถาโยวาจโนตินาทิเมสาเตมตันเตตวานะเนกวิวิตานิโยบาดาวานิโมขังสุขังอภิกมายานาโลสัพปัญโย มหากาลุนิโกนาโทอิตายสัมปปานินังปุเรตวาปารามิสัมปาปันโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัจเจโน สัจเจนะโสโอนตุ เอเตนะสัจวัจเจนะโอนตุเตสยมังคลังสยันโตโพธิยามูเลสกยานานันติวันตโนเอวังตวังมิชัยโหหิสยสุเสมังคะเลอปาลาสิตาปาลังกิสิเสปตวิบุกเลปิเสเกสัพพุทธานังอาคาปันโตปโมจันติสุนังขันตังสุมังคลังสุปาปาตังสุวติตังสุกโนโสโมโตจัสเวตาปัมมาจาริโสปตะกินัง กายกัมมังวาจากัมมังปตะขินังปตะขินังมโนกัมมังปฏิเตเตปตะขินาปตะขินานิกตวานาตตาเตปตะขิเน ภาวันตุสัมปมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัตตโสติภาวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัตตโสติภาวันตุเตภาวันตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัตตโสติภาวันตุเต สิบห้าปันติธนาคาถายาเทวตาสันติวิหารวสิเนโตเปกาเลโพธิ โพธิกาเลตาหิงตาหิงตาธรรมตาเนนะ เนนะปวันตุปุชิตาโสติงกาโลเทตาวิหารมัตเลติราชมัจจานาวกาจปิกโวสลามิกาตานาปฏิอุปสกากามาจติสานิกามาจติสาลาสัมปนาปูสปูตาสุขิตาวันตุเตชลาปุชาเยปิจะอันทสัมภาวาสังเสทัสสตาตาโวปปานิกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเปปิตุกันสุตุกาตุกันสากาลุนตุสังขยังตาจุ ตา ภาตุกิลังสัตตังธัมโมธัมมะจบุกลา สังโฆตุสมโควะอัฏฐายะจายิตายะจะอาเมระคันตุสันธัมโมสัพเพปิตัมมจาริโนโหติสัมปาปุเรยมะธัมเมอริยปวิทิเตปัสสนาหุตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทาลังปวิสันโตกาเลเทโวปวัสสตุวุติปวายสตานังสาเม ติงเนตุเมทะนิงมาตาปิจา ปิตาจาตระสังนิจังหลักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปสังหลักขันตุสัพพทา สิบหก เทวตาคุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาปยปัตตาจนิปยาโสกปัตตาจนิโสกาโกตุสพเพ ปิปานิโนเอตาวตาจามิสัพพทังบุญญสัพพทังเอสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัพปติสิทธิยาทานันทาตันตุสัทธายะสีลังอาคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหุนตุกัสสันตุเทวตาคตา สิบเจ็ดสุมังคลคาถา วันตุสัพพังสุมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสุติวันตุนิรันตรังวันตุสัพพังสุมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสุติวันตุนิรันตรัง วันตุสัพพังสุมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสุติวันตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาบาลปตาปัจเจกายังจยังพลังอันตานังจติเชนะลักขังปนามิสัพพโสสัพเพพุทธาบาลปตาปัจเจกายังจยังพลัง อารันตานังจติเชนะลักขังปนามิสัพพโสสัพเพพุทธาบาลปตาปัจเจกายังจยังพลังอารันตานังจติเชนะลักขังปนามิสัพพโสสัพเพพุทธาบาลปตา ปัจเจกายังจยังพลังอารันตานังจติเชนะลักขังปนามิสัพพโสสัพเพพุทธาบาลปตาปัจเจกายังจยังพลังอารันตานังจ อารันตานังจติเชนะลักขังปนามิสัพพโส สัพเพพุทธาบาลปตาปัจเจกายังจยังพลังอารันตานังจติเชนะลักขังปนามิสัพพโส สัพเพพุทธาบาลปตาปัจเจกายังจยังพลังอารันตานังจติเชนะลักขังปนามิสัพพโสสัพเพพุทธาบาลปตาปัจเจกายังจยังพลังอารันตานังจติเชนะลักขังปนามิสัพพโสสัพเพพุทธาบาลปตาปัจเจกายังจยังพลัง อารันตานังจติเชนะลักขังปนามิสัพพโส สัพเพพุทธาบาลปตาปัจเจกายังจยังพลังอาระหันตานังจติเชนะลักขังปนามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระปสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าเลขวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุสาธุสาธุ